ครับที่นี่คือเกาะลิบงนะครับทริปนี้ผมก็มาพักมัลดีฟโฮมสเตย์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูห้องที่เหมาะกับสองคนนะครับก็เข้าไปชมได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องพัดลมนะครับราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ
ทีนี้เราคิดเป็นชั่วโมงแต่นี่ฟรี ฟรี
ที่นี่คือ ปลายเรือกุย
อ่า
กุยครับกุย กุยตั้งหานแต่บางอย่างก็ต้องซื้อนั่นแหละ
อันนี้
เสียนเลยนี่
กระตุกเบ็ดเก่งนะครับ อาการเหมือนกับว่าดึงว่าวครับ โอ้
ของกูต้อง
ติดแล้ว
ดีแล้วบ้าน
ติดแล้วครับสายกระเป๋าของผม โอ้ยหมึกน้ำดำหมึกน้ำดำ
ดำเลย
สวยจังลูกเอ้ย อาโลครึ่ง
เองนะพี่น้องนะ
อ่า
ไม่ต้องเลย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 
ระวังขนหน้าแข้งตัวเองนะอ่าอ่าลงไปแล้วลงไปแล้ว
ชิวๆครับ
ทุกคนอย่าลาม่านะครับนี่มันคืออาหารของมนุษย์นะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลา ออกลุยกันต่ออีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็เก็บสัมภาระสัมภาระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมใครจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ มาแต่ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่มีขายทุกอย่างนะครับไม่ว่าเสื้อผงเสื้อผ้าของกงของกินมีขายทุกอย่างเลยโอเคไป
ลุงรุธเดี๋ยวไปคันละห้าคนนะ กันนี้ไม่เดี๋ยวไปกันกวงนะคนกันมากันเนี้ย
ครับโชเฟอร์ของเราก็เตรียมตัวแล้วนะครับ
ฮัลโหล
ใส่ชาเลย
เขาเขาบอกเร็ว
ของกล้วยกล้วย
หอมกัน
กว่าตัวเดียวจำเม็ด
เออ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวมาไหม ไปทางไหนกัน
กว่ากว่ากว่า
เอา
เออ
มันต้องจะว่าชีวิตแบบนี้เลยต้องนี้
คนเดียวครับ ถ้าก่อนนู้นตัวก็มาเลย ตาเบอร์ตาก็ไม่การตัวทิ้งนะ ก็ว่าเลย
ครับตอนนี้ก็ กลับออกจากเกาะแล้วนะครับ แต่ก่อนกลับเราก็ ไปตกหมึกกันก่อนนะครับ โดยปกติการตกหมึกเขาจะตกกันกลางคืนนะครับที่ผมเคยเห็น แต่ที่นี่เขาไปตกหมึกกันกลางวันนะครับ ครับตอนนี้ระหว่างทางกลับนะครับเราก็มาแวะตกหมึกกันก่อนนะครับ
ได้บ้างนะวางให้บ้างวางให้ก่อน
ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานะครับ ครับนี่คือเรือโดยสารที่จะกลับฝั่งนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนเดี๋ยวเราร่ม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 เรามีอยู่นะ
ลุงรุธเอาร่มมาเหรอ
ใช่
รู้ว่าเมียจะตาม
หืม
ว้าย ว่าเมียดังเมื่อวะ
กลัวเมียเราดำ
กันแน่อยู่ที่เรารอยเรามัน
ที่แล้วอยู่แล้ว ว่าจับตึงกันมานี่นี่ก็บอกโชคดีนะนี่จับตึงตัวอ่านปั้นเลยเหรอ
ว่า
อ่าติดตีแล้วเนาะ อย่างดีเลยพี่น้อง
อ่าเรามีร่มนะกะ
เอามาเอามาเอามา
ฮะมันจริงพร
เจ๋งร่มแล้วหนึ่ง
อืมโคตรร้อนเลยครับทุกคน นี่คนนี้จับข้ออันแรกก็
โชคดีนะครับเห็นไหมครับติดแล้วครับ
เจออันพันเหรอ
ติดแล้วนิ้วของกู ติดตึงปันแล้ว
<laughs>
บังบังเอาไหมที่บังปันแล้วก็หน่อย
เอามาเดี๋ยวเอาไหม
ได้เอาร่มมั้ง
บโชคดีพักกันตั้งแต่ตัวกลางเลย
ตกหมึกนะครับ
น้องน้ำลึกมากมั้ง
หย่อนลงไปแล้ว ลงไปแล้ว อย่างอื่นไม่รู้ดูท่าทางใกล้ๆกันน่าจะเจอผู้พัน
กูปันเลยเบ็ดปัน
เบ็ดปันเร็วเลย เอา
ผู้ปัน
ได้ยังนึก
นั่นก็หลงมั่วมั่ว คิดเร็วกว่ามัน
ผมติดเลยเบ็ดติด
เอาเอานี่ก่อน
อ๋อได้ได้
ได้ได้ได้แล้ว
ครับก็นี่คือเป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับ
เคยติดก้อน
ขึ้นฝั่งนะครับ นี่นี่นี่นะครับคนที่
นี่เสียนเลยนี่
กระตุกเบ็ดเก่งนะครับ อาการเหมือนกับว่าดึงว่าวครับ จึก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 นะครับ
แล้วก็
คล้ายๆกันครับดึงเชือกว่าวนะครับอ่า
ล่อหมึกครับ
ได้เอามาตกปลาผม ไม่ผมทำตายอย่างเดียวนี่
เอาละครับมาแล้วครับ เหยื่อครับ
เหยื่ออ่า
ดูวิธีการนะครับดูวิธีการใหม่นะครับ
อ่าอ่า
สาธิตสาธิตลาเลยไอ้ยะเซียนนี่
วิธีการ
ช่วยเยอะมันเยอะ
ไอ้ยะเอาดูเหยื่อนะครับเหยื่ออ่านี่จะลงไปเอาหมึกให้เรานะครับ ครับ
นี่คือกุ้งลอยฟ้านะครับล่อไปครับล่อ
เอาละครับดูนะครับแล้วเราก็
โอ้
งั้นเลยของกูต้อง
ติดแล้ว
ติดแล้วบ้าน
ติดแล้วครับสายกระเป๋าของผม
ได้เร่ง
ไม่เด็กเดียวเด็กเดียวก็ลอกแรงครับเอาทีละครับ
อ่าระวังหน้าแข้งตัวเองนะครับ อ่าลงไปแล้วลงไปแล้วครับ
ใช้เวลาหน่อยนะครับ
เบ็ดก็ปังมาเร็วกี่อัน
ก็มีเบ็ดไม้กันเลยเดี๋ยวจะเวิร์ก
เนี่ยที่รู้แล้วอย่า <laughs> เวียงปั๊บที่รู้
ปั๊บ ระวังขนหน้าแข้งตัวเองนะอ่าอ่าลงไปแล้วลงไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ววันมาเร็ว
โอ้โหดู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 ท่าเขาตกเบ็ดครับ ดูดูผู้ชายคนนี้อ่า
ตีช่วยเลยใครไม่ได้
โอ้ย
ท่าชิวๆครับ
ว้าวอ่าสุดยอดนะครับ
เด็กเดียวก็ก็ก็เกรงนี่มันต้องมีมั้งในเว้ยเลย
เออจักมึงกัน
นี่ปะเนี้ยปลามาเลย
เป็นมุกเลยเยอะ
อะไรมุกมุก
มุก
มุกเลยทำเบ็ดก็เกี้ยวกันหนึ่งรังเบ็ดกัน ตัวขอไฟกันไว้ยะเลี้ยงจีบหรือ
เอาวาบลงไป
นี่แต่ลมนี้เดินเดี๋ยวมีโอกาส
อ่าเห็นไหมลมเดินอันนี้เนี่ยลมรุยมาแล้ว ลมรุยรุยมา
โอ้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 
แล้วกินแล้ว
โอ้โอ้โอ้คืออะไรอ่ามาลุ้นลุ้นลุ้น
เล่นเล่นเล่น
ลุ้นลุ้นลุ้น
อายา
หลุด
แล้วโบเล่นโกลเก็บจังเล่นโกล
หลุดหลุดหลุดโอ้
น้อง
มา ลองใหม่ครับลองใหม่ตุ้ม อันนี้ตัวหนึ่งประมาณโลครึ่งครับต่อไป โลครึ่ง
เอาละครับ
มาแล้ว นี่โลมาก็มาปลาหมึกก็มา
เอา เอ้ยเยอะไรเยอะไรเยอะไรเออเยอะไรวันนี้มันเยอะไรเยอะไรน้ำน้ำติดสดๆนะครับ สดสดสดจากท้องทะเลนะครับ
ตัวนี้ประมาณห้าโลครึ่งนะฮะ
นี่นะความหวังของหมู่บ้านเลยครับ เราแค่เบื่อพ่อดิ
โอเคโอเคครับได้แล้วครับได้แล้วครับหนึ่งตัวประมาณห้าโลครึ่งนะฮะตัวนี้
ทำมันก็ตัดปงนี่มากเลยน้ำแข็งใช่
น้องไอ้บัวเลยจับได้ไหมนี่
ครับ
ลูกนี่ไม่ใช่คุณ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 
เอ้ยเอ้ย
เออลูกมึกลูก
อีกกินไหม ได้ได้ได้เดี๋ยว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 
อุ้ยนี่ตัวเท่านี้เลย
มานี่
ห้าโลครึ่งครับตัวนี้ห้าโลครึ่ง
แปดสิบสี่โลครับคนถือแปดสิบสี่โล
ใส่ใส่นี่ใช่ไหมอ๋อนี่ใส่หนังนี่ไม่ใช่พื้น
อีกฝั่งก็โลมาครับโลมา โลมา
แนวแนวอ้วนนี่เก็บพวกกิน
โลมาโลมาต้องมาดูด้วยตาเปล่านั่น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 
ตรงนู้นตรงนู้นนะ นั่นนั่น
นั่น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 
ไม่อย่าโลมากันดู
ได้มั้งไกลๆบนนี้ได้ยัง
ตอนนี้ได้มาประมาณห้าโลครึ่งครับตัวหนึ่งนี่กำลังดิ้นอยู่เลย สวยจังลูกเอ้ย นี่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 สวยจังลูกเอ้ย
ลุงฟังเดี๋ยวตัวน่ากินลุง
มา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  โอ้ยหมึกน้ำดำหมึกน้ำดำ
ยอมดำเลยยอมดำเลยเอาเอาลงเอา
ติดแต่นี่
เออฮิตเดียวนี่ตีมาสวยเลยพอแล้วใส่ใส่นู้น
มันดำ
ใส่ใส่ใส่ตั้งใส่ตั้ง
ใส่ตั้งตั้ง
ตั้งใส่ตั้งกำลังกำลัง
มา สวยเลยลูกอ้ายออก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 
ตื้อตื้อตื้อในนั้นก็ดำแล้วจ้ะ
เจ๊ดำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงมานี่อ้าวที่ดำดำไม่เอา เดี๋ยว
ล้างล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
ได้หมดเลย
ตัวนี้คือ
เลยครับ
แปดโลครึ่งนะครับแปดโลครึ่งน้ำหนักจะอยู่ที่แปดโลครึ่งนะ อ่าแปดโลครึ่งแปดโลครึ่ง
ได้สิบโลครับ
สวยจังลูกเอ้ย มาอีกแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สี่โลสองครับสี่โลสองครับก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ อยากได้หมึกต้องนี่เลย เรือลำสีชมพูครับของหยดน้ำอ่า
มาแล้วครับ
หยดน้ำค้างนะครับ นี่แน่นอนเลยครับนี่นี่ตัวนี้จะอยู่ที่สี่โลสองนะครับสี่โลสอง
โอ้มันดำหมดเลยเนี่ย
คนตกกันมันไม่
ตัวนี้ดำหมดแล้วดำหมดแล้ว ตอนนี้ก็สามตัวนะครับสี่โลสอง ห้าโลห้าแล้วก็แปดโลครึ่งนะฮะ
สิบโลครึ่งกำลังจะขึ้นมาครับ
ตัวต่อไปสิบโลครึ่งกำลังจะขึ้นมา
สี่โลปั้นกัน
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาได้เดี๋ยวมาได้มาได้
เดี๋ยวเกี่ยวไหม
มาแล้วครับตัวนี้ก็ห้าโลครึ่งนะครับห้าโลครึ่ง
เองนะพี่น้องนะ
อ่า
ไม่ต้องเลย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 
<laughs>
ฉีดน้ำดิ
เหนียวแมว
น้อยบังมาได้ไหม
มันคือเขาเขาเรียกหมึกอะไรนะ
หมึกไว
ไม่รุดแล้ว
หมึกโวยวายเหรอ
คนต้องกันโวยวาย
มันจะโวยวายมันจะโวยวาย
ดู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 
เอา
ตีไก่แตกอะตีไก่แตกอะ
บางคนก็เรียกหมึกสาย
หมึกสายหมึกสายหมึกสาย
เหมือนกันดูมาตัว
นั่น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 
เอาลูกเอา
ครับทุกคนหลังจากที่เราได้หมึกมาประมาณหลายสิบกิโลนะครับตอนนี้เราก็มาเขาเรียกว่ามาดึงอะไรครับเนี่ย
เราหมึกสายครับ
อ๋อ
เอาเอา
เราหมึกหมึกสายก็คือเขา
เอามาทำ
เอาหอยผูกมาเป็นราวๆเป็นเชือกแล้วก็
มึกจะนอน
หย่อนไว้ ปลาหมึกมันก็เข้าไปหลบ ครับตอนนี้ ตอนนี้ นี่น้องกำลังคลำหอยครับคลำหอย ครับจับหอยคลำหอยครับตอนนี้ หอยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่มีเนื้อ โอ้โห ไม่มีไม่มีตอนนี้ครับไม่มี
มันนอนอย่างนั้นเลย นี่มันก็รายการนู้นเลยนี่รายการกล้องสงครามนี้ กล้องเกาหลีกล้องเกาหลี
มาลุ้นกันครับว่า หมึกจะอยู่ในหอยให้เราเห็นสักตัวไหมครับ อ่า ตอนนี้มันก็หลบอยู่ในหอยหนึ่งตัวเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเอา
ดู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 
ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็คลุกครับคลุกคลุกมันออก อ่าก็คือเคาะมันออกนั่นเองนะครับ มันแอบอยู่ในหอยนะออกมาสิลูกออกมา ออกมา
น้องบอกไม่อยากออก น้องอาย
มันตัวเอียดกันนั่น
อ่ามันตัวเล็กด้วยนะออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตามเลยก็อ้วน
โอ้ยว่าย
เห็นไหมเอ้ยอ่า
โอ้มันดูดันเลยตัวนี้
นั่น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 
นี่ครับยังมีอีก ยังมีอีกครับ
นี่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  ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป โอ้โห
ได้แล้วครับเรา
อ้าว
โอ้
อ่า
อุ้ยมันมีเสียงกัน
โอ้
เจ็ดผมมันโดนกันริกกันริกกันเหล็กเดียว
มันริกเอาเดี๋ยวมันริกเลยนะ
ริกริกริก
มันหนักลงเลยเนาะ
อย่าก้าวรู้อย่าก้าวรู้อย่าก้าวรู้เดี๋ยวโน่นโน่นโน่น
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง อ่าส่วนมากก็จะเป็น นี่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 สาม สามตัวสามตัว
สี่
ตัวที่สี่ออกมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้ตัวใหญ่
เธอ เธอไปหลบอยู่ในหอย
อืมเล็บรุด
นึกว่า
อันไหนได้ยิน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยจากตีน
อืมอืม
นี่เหยื่อเหยื่อโอ้ยจากตีนอ่ะ
อ่าฮะ
มันเอาไปกินเลย
กับมันมันดู
อ๋อจะกินเหล็กคืนแล้วนะ
มันมันตัวเลย
ไม่กล้าจับเลยครับ
ได้แต่วันใช่ไหม
โอเคโอเค ตอนนี้สี่ตัวแล้วนะครับ
สีอันแปลกจังอ๋อมันขึ้นมาถึงมันเป็นสีนี้
ร้อนตอนนี้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
ตัวใหญ่เนี่ยใหญ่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 
โอ้
ใหญ่กว่าเพื่อน
จับไปเลยก็นอนไปนั่นเลย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ยังยังอยู่เก้าไป
ไม่ยอมอยู่
ไม่ยอมเอง
น้องเล่นนะ
ครับสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนสีครับ อ๋อโอ้ย ดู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  เอเลี่ยนฮะเอเลี่ยนท้องทะเล ทุกคนอย่าลาม่านะครับนี่มันคืออาหารของมนุษย์นะฮะ
มามามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วครับ
นี่มันหลากว่าจากตีนครับ
อืมอืมอืม
โอ้ยจากนี้ไปกินได้เลยเก่งเราต้องใจ
ตีนไอ้ลูกจากตีนลบ
เราต้องจ่ายนู่น
ตัวนะครับตัวนึงครับมันหลบเข้าไปข้างในแล้วนะ
นี่คือว่าเดี๋ยวยกกลับบ้านนะ
ก็อยากก็อยาก
ลงมาตัวแล้วฮะ เอาลูกเอา
ขึ้นเร็ว
คุณ
ระวังตัวนู้นนะ
เดี๋ยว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 
นี่นะครับ ดูคนจับหมึกนะครับ
ย้ำย้ำไม่แน่นเลยนะพี่
แต่เดี๋ยวเราไม่ช่วยนะอย่าไม่แน่นๆนะอย่าหวยอย่าหวยอย่าไม่แน่น
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้ามันหลุดมืออยู่
ระวังตัวนู้น ตัวนู้นต่ำต่ำเนียนต่ำตายเลยเนาะ
ไก่ไก่ผู้จี้จวนนั่นเลย
ดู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 มันมันขึ้นมันปีนขึ้นนะไอเอเลี่ยนตัวนี้อ่ะ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ นั่น
เมื่ออาชีพ
กินผักใบเขียวผักใบเขียว
วัยรุ่นพลังใบ
มันจะไปไหนเกินนี่มันจะอยู่เนี่ยมันเหรอวน
อ๋อ โอ้โหใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย โอ้โหมันไม่ใช่นี่หว่าคิดว่าหัวหัวงูเหลือมไม่ใช่นะครับหินหิน ครับตอนนี้เราก็
ปกติเราต้องจักลำเล็กเลย
อืม
จากลำใหญ่มันมันนัก
ครับครับ
แต่ว่า จากลำใหญ่เลย
อันนี้ต้องเจ้าใช่ไหมเราเจ้า
ครับนั่นแหละเดี๋ยวน้องก็เจ้า
เรามาดูอวนกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับ
ปลานวดนี่ปลานวด
โอ้
น้องเบ้าระวังนี่ผมผมจัด
ได้ได้ครับได้
อันนี้คือปลานวดใช่ไหม
ปลานวดอันนี้ปลางัวก็บ้านเราก็จะปลายาฮูด
นั่นไง
ปลาหรือซี่ครับ
เอามึงออกเลยมึงออกเลยมึงออกเลยปิดกว่าเราปิดกว่า โอ้นี่มันนักมันน้องหวาตรงตรง
มันหนักนะครับมันหนักมันหนัก ครับอันนี้คือปลาปลางัวนะครับ ปลางัวปลางัววัววัวครับวัวเห็นไหมหน้าตามันแปลกๆดีนะ
จับจับไปนู่นเนี่ยมันจะกัดนะมันจับไปที่นู่นเออ
เนี่ยปลางัววัววัววัว เอา ขอเสียงหน่อยครับ อ่าดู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 
ว่าตามโดนทิ้งไงชัดนี้
ครับ ปลางัวปลางัว
ปล่อยปล่อยมันมา
นี่ปลาวัวนี่ไม่ตัดตัดไม่ได้ใช่ไหมไม่ไม่ครับ
ร้อยเลยเนาะ
อีปล่อยมานี่
กินไม่ได้กินไม่ได้ ปลาวัวนะครับปลาวัว แล้วฟังเสียงวัวครับฟังเสียงวัวอ่า
วัวเพื่อนเลยว่าลากกันนั่นเลย ลากเรือมารัวเลย
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ดูกันต่อนะครับว่ามัน
นี่ไอ้นู่นสู้เราไม่ได้เลยนะไอ้รายการนั้นสิผมบอกกัน อันนี้
ปลาเก๋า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  ติดคุกนะจับมาอย่างเงี้ย
ปลาเก๋าปล่อยก่อนปล่อยก่อนใหญ่ก่อนปล่อยก่อน
อ่าถ้าตัวเล็กไปเขาก็ปล่อยครับ ครับครับครับอันนี้ก็จะเป็น ปลานกแก้วนะครับ
เป็นปลาอยู่ด้วยมันจะใหญ่กว่านี้เลยมันจะใหญ่เร็ว
ปลานกแก้วก็ ปล่อยปล่อยก็ต้องปล่อยครับ ก็จะเป็นพวกปลาอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ปลาทราย พวกนี้ใช้ได้กินได้ครับตัวโตสุดก็แค่นี้แล้วครับ ครับนกแก้ว ถ้าเป็นปลานกแก้วก็ต้อง
นี่กาเร่งว่าปะเตยนี่กาเร่ง
ปล่อยลงครับ ปล่อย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 
กูเลยเรียกไปแกล้งนกดีว่าเนี่ยกูเลยเรียกนี่
สามโลแล้วครับ
เนี่ยปลาปลานี่จะบันจะจอก
อืม
ปลาปลายาฮูดเป็นปลาฤาษี
จบแล้วจบแล้ว มาตามบ้านนี้ได้ปลาจังเลยนี่สวนปลดตา
ครับเดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ อ่า กับ อวนความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้อยู่น่าจะประมาณสัก หกถึงแปดโลน่าจะได้ครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจนะครับ ก็ เดินทางกลับจากเกาะลิบงนะครับ ปลาที่ได้ก็น่าจะประมาณ นี่แหละครับ ประมาณสัก หกถึงแปดกิโลนะครับ ผมกลับประมาณไม่ถูก ที่ เราได้กันนะครับเนี่ย ก็ทางเรือที่นี่ก็จะให้เรา กลับบ้านเลยนะครับ ปลาที่ได้ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไป เจอกันที่ ท่าเรือหาดยาวนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วครับผม โอเคครับก่อนครับ ครับครับสวัสดีครับ
ปลอดภัยครับ
ครับทุกคนก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจมาที่นี่ก็นั่นแหละครับ เกาะลิบงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ